โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ขอน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง สอง เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน สาม เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพที่สอดคล้องกับแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง สี่ เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะความเป็นพลเมืองดีในสังคมประชาธิปไตย ห้า เพื่อส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อประเทศชาติ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ตระหนักในหน้าที่ของตนเองในฐานะพลเมือง เคารพกฎหมาย มีวินัย และมีจิตสาธารณะ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีทักษะชีวิต ผู้เรียนสามารถลงมือปฏิบัติในกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนร่วมกิจกรรมวันสำคัญของสถาบันหลัก และกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ สอง อย่างน้อยร้อยละ แปดสิบห้า ของผู้เข้าร่วมผ่านเกณฑ์การประเมินความรู้ความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและพลเมืองดี สาม ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป สามารถผลิตผลงานหรือชิ้นงานด้านอาชีพ กระบวนการ ซี เอส ซี ดี อาร์ ในการพัฒนาวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ขั้นตอนที่ หนึ่ง C Collaboration การร่วมมือรวมพลังสนทนาปัญหา จัดประชุมครูนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น วิเคราะห์ปัญหาเกี่ยวกับทัศนคติของนักเรียน ทักษะชีวิต และความเข้าใจในเศรษฐกิจพอเพียง ขั้นตอนที่ สอง S Shared Vision ร่วมกันวางเป้าหมายร่วมกันสู่การเรียนรู้ของนักเรียน ใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของโรงเรียนในการวางเป้าหมายร่วมกันดำเนินกิจกรรม จัดเตรียมสถานที่ในการจัดกิจกรรมปลูกผัก ขั้นตอนที่ สาม C Collective Learning and Application of Learning มุ่งเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติ โรงเรียนจัดกิจกรรม Active Learning เช่น ปลูกผักไฮโดรโปนิก ผักสวนครัว เพาะเห็ดเพื่อจำหน่าย จัดชุมนุมหารายได้ เช่น ทำขนมน้ำหวาน แปรรูปผลไม้ขายในโรงเรียน กิจกรรมหน้าเสาธง พิธีถวายพระพรวันสำคัญ เข้าวัดฟังธรรมะ ทำจิตอาสาในพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละชั้น จัดตลาดนัดโครงงาน ฝึกคิดอย่างเป็นระบบ ทำงานเป็นทีม เรียนรู้ทักษะการขาย พัฒนาทักษะชีวิต และความรับผิดชอบของนักเรียนอย่างรอบด้าน ขั้นตอนที่ สี่ D Deprivatize Practice การชี้แนะการปฏิบัติ ครูทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ คอยชี้แนะ ติดตาม และให้ข้อเสนอแนะอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนได้รับการสะท้อนผลระหว่างเรียนรู้ ขั้นตอนที่ ห้า R Result Orientation การสะท้อนผลการปฏิบัติ นักเรียนสะท้อนผลการเรียนรู้ด้วยตนเอง เช่น เขียนบันทึกสะท้อนคิด จัดนิทรรศการ หรือถ่ายทอดประสบการณ์ต่อเพื่อนครูและทีมงานวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน ผลสำเร็จของการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เคารพกฎหมาย และมีจิตสาธารณะ สอง ฝึกทักษะชีวิตและสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ สาม นักเรียนมีทักษะอาชีพ ประโยชน์ที่ได้รับสำหรับนักเรียน มีแนวคิดและทัศนคติที่ดีต่อการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง สำหรับครอบครัว ได้รับผลดีจากการที่บุตรหลานมีความประพฤติดี มีทักษะอาชีพ และสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ สำหรับโรงเรียน เป็นต้นแบบของการบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงเข้ากับการเรียนการสอนสำหรับสังคม มีพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ มีจิตสาธารณะและรู้หน้าที่ของตนในสังคม บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมต้องเริ่มจากการปฏิบัติจริง สอง เศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน สาม การเรียนรู้ที่เน้นลงมือทำส่งผลต่อพฤติกรรมระยะยาว สี่ ความร่วมมือระหว่างบ้าน โรงเรียน และชุมชน เป็นหัวใจสำคัญ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง การบริหารจัดการอย่างมีระบบ สอง ผู้นำสถานศึกษามีวิสัยทัศน์ สาม ครูเป็นแบบอย่างและผู้นำการเปลี่ยนแปลง สี่ การมีส่วนร่วมของผู้เรียนอย่างแท้จริง การเผยแพร่นวัตกรรมและการได้รับการยอมรับ นำเสนอผลงานในระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ซึ่งโรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี เป็นเจ้าภาพการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนพระราชดำริ โรงเรียนได้นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้โครงการพัฒนาทักษะชีวิตและอาชีพ จัดแสดงผลงานในรูปแบบนิทรรศการภายในโรงเรียน เช่น การปลูกผักไฮโดรโปนิก การทำกิจกรรมชุมนุมหารายได้ระหว่างเรียน การทำโครงงานกล้วยฉาบ เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูและสถานศึกษา เด็กดีใหม่สามัคคี หัวใจพอเพียง เป็นอีกหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่จะพัฒนาสังคมเราเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี ขอขอบคุณค่ะ